เอาละก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมอีกแล้วโซเชียลเยสเคโอเคนะครับ วันนี้จะมาเล่นเจ้าตัว Thorne กันนะครับ โดยเราจะเล่นเป็นเซต support นะครับ เป็นเซต item ที่ทางเกมมันจัดมาให้นะครับ ทั้งเซต item ทั้ง rune ทั้งพลังแฝงนะครับ เราจะเล่นเป็นนั่นแหละครับ ที่เขาจัดมาให้ แล้วจะพูดซ้ำทำไมเนี่ย <laughs> เอาล่ะ จะมาดูกันนะครับว่ามันจะ work ไหม จะดีไหม หรือว่าจะยังไงนะครับผม ไปดูกัน เอาครับ เข้ามาในเกมมาแล้ว ซื้อของ support เป็นชิ้นแรกเลยนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นเป็นสาย support กันนะครับ มาทำหน้าที่ครับ ทำหน้าที่ไปเฝ้า buff red ครับ กัน buff red ไว้ให้ป่านะครับ ตรงกลางมีเกมนี้ไม่มีสองตัวเลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามมีดาซี่ แล้วก็เจ้าตัวเนี้ย ตัวอะไรเนี่ยจำชื่อไม่ได้ โอเคครับ ไปเช็ค blue ฝั่งตรงข้าม จัดสักหน่อยครับ ลาดไม่ทันนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอืมตายไหมไม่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 ครับ จังหวะนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดาซี่มา ดาซี่มา เอาไง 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 เอาไงดี อุ้ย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 จะตายไหมเนี่ย กลับก่อน กลับก่อนเอาครับ จังหวะนี้ฮอนคูสีเหลืองสองเม็ด เฮ้ย ดาซี่ โอ้โห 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 อือหือครับ กลับ กลับก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวตาย อุ้ย เกือบไป เอาครับ ขึ้นไปแก๊งบนกันสักหน่อยดีกว่า ครับผมเจ้าตัว Thorne นี้ก็ถือว่าเป็น carry ที่ดีเลยนะ เล่นได้ทุกตำแหน่งเลย เอาครับจังหวะนี้ stun ไปหนึ่ง เอาไง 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 slow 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 แตกหนึ่งครับ สวยพี่สวย เดินกลับ กลับมาเคลียร์ creep ตรงเลนกลางนะครับ ดาซี่ ดาซี่ว่าไง จังหวะนี้ฮอนคูสีเหลือง ดาซี่ ดาซี่โดน stun slow อือหือลิง ลิงก็ โอ้โห แรง แรงนะครับ แรง แรงนะเนี่ย ไม่ใช่เล่นๆนะ ครับ จังหวะนี้โอเมนว่าไง โอเมนถอยเหอะ ถอยเหอะ เลือดแค่นี้ ถอยเหอะ ถอย โอเคครับ เฮ้ย โอเมน โอเมนห้า โอเมนห้า ไม่ได้ละ โอเมนถอยเหอะ โอ้โห มัน อืม แตกนะครับ โอเมนจังหวะนี้ เอาอะไรไปสู้ เอาอะไรไปสู้เลยแค่นั้น ครับ ดาซี่ ครับมาแก๊งล่างกันมาดู อุ๊ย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 อือหือ กลับบ้านดีกว่าครับจังหวะนี้ warp แป๊บ ครับ เราก็ได้ item support มาแล้วนะครับผม ไปครับขึ้นไป gank บน ทำหน้าที่ support ที่ดีครับเดินขึ้น บนล่างบนล่าง จังหวะนี้ stun ดาซี่ไป หนึ่ง kill ครับสวยๆ โอ้โห ulti ตะกี้โดนขัดนะครับ โดยเจ้า ulti Thorne เนี่ย คือถ้ามันโดนขัดมันก็จะยกเลิก ulti ไปเลยนะครับมันก็ เวลาใช้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับไม่ให้โดนสตรง stun อะไรเงี้ย ulti ค่อนข้างไกลนะครับ ยืนให้ห่างๆเขาไว้ครับ เอาละจังหวะนี้เคลียร์ creep เอ่ม ถ้าใช้สีฟ้านะครับมันจะเหมาะสำหรับเคลียร์ creep เป็นฝูงครับมันจะตีกระจายนะครับ สีฟ้านะครับผมเอาล่ะจังหวะนี้ตีป้อมไป นอกจากจะได้ตีกระจายแล้วนะครับยังได้ลด cooldown skill สองแล้วก็ skill สามด้วยนะครับ แตกไหมไม่แตกนะครับโดนไปหนึ่งทีจังหวะนี้ เคลียร์ creep ไปก่อนครับเฮ้ยเฮ้ยยืนบังไว้เอา creep บังเอลสุเอลสุเล็งอยู่เล็งอยู่เอลสุ นาน เฉียวไปนิดเดียวเอง ครับจังหวะนี้ขึ้นไปบนต่อครับ ตีนกก่อน ครับเอาป้อมเลยจังหวะนี้ จังหวะนี้ป้อมต้องแตกแล้ว แตกไหมไม่ได้นะครับ จะเอาอะไรมาได้ล่ะอันติขนาดนั้น หุยลิงหุยลิงหุยลิงอือโอ้โหไอ้เจ็ดเคเอ้ย เสียดายมาเลยครับเมื่อกี้นี้คือถ้ากด skill สอง แล้วก็เราจะได้ stun ลิงในป้อมนะครับเรามีสิทธิ์ที่จะฆ่าลิงได้ตัวที่เราไม่ตายเลยนะครับ โอ้โหพลาดมากพลาดมากเอาใหม่เอาใหม่ โอ้โหเสียป้อมบนด้วย เอาใหม่ครับเอาใหม่ ผมค่อนข้างชอบใช้ฮอนคูสีเหลืองนะครับ เนื่องจากเราเล่นเป็น support ใช่ไหมอุ้ยเป็นไงโอ้โห ulti อย่างแรงครับลาดมาได้หนึ่งตัว เนื่องจากเราเล่นเป็น support ใช่ไหมล่ะครับแล้วก็คือแบบ คอย slow ให้เพื่อนอะไรเงี้ยคอย stun slow อุ้ยจังหวะนี้ stun ได้หนึ่งทีเฮ้ยดาซี่ถอยเถอะไม่ไหวหรอก slow โอเคครับตะกี้มูราดฆ่าได้หรือเปล่า มองไม่ทันอุ้ยเอลซูนิดเดียวเอง เอาครับ ว่าไงจังหวะนี้ ได้ไหม ได้ไปหนึ่งคิวครับผมตอนนี้สามคิวแล้ว อุ้ยลิงลิงโอ้เกือบไปครับ ดีนะลิงไม่เล็งเรา เคลียร์คลิปไปครับ ตัว Thorne นี้มี skill โอ้โหเยอะแยะสุดยอดมากถือว่าเป็น carry ที่ครบเครื่องนะเฮ้ยจังหวะนี้ว่าไง จังหวะนี้ครับ ulti ulti ไปหนึ่งทีได้ไหมโอ้โห ulti ถือว่า skill ค่อนข้างดีเลยนะครับโดยเฉพาะ ulti เนี่ย ไม่หรอกครับมันดีมันดีทุก skill อะแต่ ulti นี้เอ้ยลิงโอ้โห flicker ลบก่อน นึกว่าจะตายแล้วตะกี้ ulti มัน ถือว่าไว้ใช้ลัดได้ดีเลยนะครับผม เอลซูว่าไงเอลซูยืนนี่ยังตีป้อมดีกว่า stun ได้ไหม stun ไปหนึ่งทีจังหวะนี้ตายไหมตายไหมตายไหม โอ้โหถือว่านี่คือออของแทงนะครับ ออของแทงมันยังตีแรงขนาดเนี้ย คือเจ้าตัวเนี้ย มัน จะเพิ่ม damage จากการที่ลด cooldown นะครับ ยิ่งลด cooldown เยอะมากเท่าไหร่มันก็จะยิ่งเพิ่ม damage ให้ตัวเองเยอะเท่านั้นเลยครับผม ครับ rune ที่จัดมาก็เป็น rune rune damage นะ ที่ทางเกมจัดมาให้มีคีย์ด้วยมีคีย์ด้วยแต่แกเห็นอยู่ ซุ่มพุ่มกันจังหวะนี้รอ เฮ้ยดาซี่ไม่ได้ลิงมาลิงมา stun ไปหนึ่งที ค่อนข้างดีนะครับเจ้าตัวเนี้ยเจ้าตัวนี้ถือว่าค่อนข้างครบเครื่องเลยแหละ ครบทุกอย่างเลยครับ skill หนีก็มี stun ก็มี slow ก็ได้ damage ก็แรง และแถมค่อนข้างถึกอีกนะครับถ้าออก item อย่างนี้ เดี๋ยวรอดูช่วงท้ายเกมลิงทุบเราไม่เข้า อุ๊ยอุ๊ยเยอะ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 ไม่เอาเยอะ ครับจังหวะนี้ว่าไงโอ้โหบวกกันขนาดนี้เฮ้ยลิงลิงโอ้โหแตกไหม flicker โอ้โหฟิกอือหือ โอ้ เหนื่อยมาก <laughs> โอ้ยเหนื่อย ช็อตตะกี้นี้คือแบบ มาครับดันไปยาวๆโอ้โหตะกี้นี้รอดมาได้ไงเนี่ย เอลสุ โอ้โห ดีนะโดนเฉียดๆนี่ขนาดโดนเฉียดๆเกือบตายแล้วถ้าโดนจังๆตายห่าไปแล้ว นะครับสกอร์ค่อนข้างสวยอยู่นะครับเป็นไงก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยมันอยู่ที่คนเล่นครับไม่ได้อยู่ที่ตัวอะไรหรอกหยอกหยอกตัวมันดีครับแล้วก็ฝั่งตรงข้ามดาบทีมมาได้แบบอะไรเนี่ยเมจสองตัวโอ้โหให้ตายเถอะ นี่ถ้ามีแท้งทึกๆมาสักตัว เราน่าจะตึงมือมากเลยนะเนี่ย อุ้ยจังหวะนี้ last shot ไปหนึ่งที ดะตัวอะไรเนี่ยจำชื่อไม่ได้ลืม ดีลักดีลักเออดีลัก stun slow อือ อืมจังหวะนี้ โอ้โห เลือดลิงครึ่งหลอดนะครับ ulti ทีเดียวตายเลย เอามังกรได้ไหม เอามังกรได้ไหมไม่มีใครเอาเราก็ไปครับ ดีลักว่าไงดีลัก จังหวะนี้ส stun ไป slow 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 ว่าไงว่าไง ใส่ damage ไปแล้วสองลูกนะครับน่าจะแตก จังหวะนี้โอ้โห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 ได้ไหมได้ไหม อือหือ เฮ้ยโอ้โหเกือบไปครับจังหวะนี้ นิดเดียวเองครับ ว่าไงครับกลับบ้านกลับบ้านก่อนแล้วกัน เอาครับ ใส่สโลไปสองเม็ดหน้าที่ support ที่ดีครับผม ได้แล้วกันเวท The Meridian of Toy อะไรสักอย่างนี่แหละลืมชื่อลืมชื่อ มูราดมูราดว่าไงมูราดโอ้ ไปครับ ดัน creep ดัน creep ใส่กระสุนม่วงตีป้อมไปครับได้ damage แรงๆมันตีทั้งกายภาพแล้วก็เวทเลยนะกระสุนม่วงเนี่ย ไปครับตีป้อมยาวๆตีป้อมตีป้อมตีป้อมว่าไงโอ้โห ulti ไม่ไหวครับไม่ไหวถอยเลยครับจังหวะนี้กลับบ้านกลับบ้าน อันติไปหนึ่งทีว่าไงโอ้ยลิงลิงมาลิงมาโอ้ยโอ้ย เป็นไงครับในเกมลิงตีเราไม่เข้า carry ก็ยิงเราไม่เข้า แต่เราไม่เอาแล้วถอยถอยถอยกลับบ้าน มูราดว่าไงเอาปะล่ะ มูราดเอาปะล่ะมูราดไม่เอา กลับดีไหมไม่กลับดีกว่ากันเลยแล้วกันกลับบ้าน อุ้ยกันไม่ทันนะครับแตกไปแล้วตอนนี้มูราด สวยครับสวย ไม่กลับแล้วกัน ดันให้มันจบๆไปเลย จบได้ไหมเล่าจบได้ไหมเล่า ถามแค่นี้แหละว่าจบได้ไหมเอ้ยจังหวะนี้ดีลัก อันติไป โอ้ โอเมนลาดไปนะครับจังหวะตะกี้เสียดายมากนิดเดียวเอง นะครับ จบได้ไหมอ่ะจบได้ไหมจบได้ไหม เคคลิปเคคลิป อุ้ยอุ้ยลิงลิงลิง stun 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 สวย จบครับจบจบ สวยครับสวยสวย อะไรเนี่ยใส่สีเหลืองทำไมอะใส่ผิดครับใส่ผิด ไปก่อนจากก่อนจากขอสักหนึ่งคิว อืมโดไลกับโอเมน นายอีกแล้ว ครับ เป็นไงครับสุดยอดครับ เอ็ม วี พี ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกครับแน่นอน แน่นอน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  แน่นอนครับไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกยังไงก็ต้องเป็น เป็นไงครับ Thorne ครับ เอ็ม วี พี ถือว่าค่อนข้างดีเลยครับเจ้าตัวเนี้ย มันเป็น carry ที่ครบเครื่องมากเลยครับ ยังไง กดไลค์กดไลค์ไป ครับดูสกอร์แปดหนึ่งสิบโอ้โห สุดมากเลยครับ item ก็ตามนี้เลยครับ โอ้ ดูสถิติครับดูครับ คือมันสุดยอดมากเลยครับ เป็น carry ที่ได้ทั้ง damage แล้วก็ได้ทั้ง support คือแบบ ทั้ง damage เยอะทั้งถึกครับ ไม่ไม่สุดยอดก็ ไม่รู้จะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปยังไงก็สวัสดีครับ